สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะเอาภาพบรรยากาศที่เราไปเที่ยวที่ Monster Aquarium พัทยามาฝากกันค่ะ เราก็ได้จับงูไปเต็มๆเลย มีรูปเต็มเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาเล่นกับน้องนกฮูกค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยบริการดีมากแล้วก็พนักงานน่ารักค่ะ ราคาก็เป็นมิตรมากๆเลยนะทุกคน ค่าถ่ายรูปกับสัตว์ต่างๆอ่ะเพียงแค่ สามสิบ บาทนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ นอกจากถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ เราก็ยังสามารถให้อาหารน้องๆได้ด้วยค่ะ ทุกตัวนะคะ น่ารักมากๆเลยทุกคน อยากให้มาเอง จะได้รู้ว่าน่ารักขนาดไหน ที่นี่นะคะมีโซนที่แยกย่อยมากๆเลย ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์บก สัตว์น้ำนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยคือเยอะมากๆ ทุกคนแต่ที่เราชอบที่สุดก็คือโซนสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าน้องงูนั่นเองนะคะ เราชอบงูมากๆเลยค่ะ และเรากับคุณพ่อก็ได้มาตกปลาด้วยค่ะ เป็นการตกปลาแบบไม่ใช่เบ็ดนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะ เป็นเหมือนการให้อาหารอีกแบบนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นฉลามนะคะ คุณพ่อดูตั้งใจสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะ ยกเลเวลขึ้นมาเป็นปลาตัวใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณพ่อนะคะก็เล่นได้นานมากๆเลย ส่วนเราคือแป๊บเดียวโดนเอาของไปแล้วอย่างที่บอกนะคะ พอถึงตาเราเราก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเราสู้แรงไม่ไหว โดนดึงไปสองสามทีก็คือเบ็ดหลุดเรียบร้อยค่ะนอกจากจะให้อาหารและถ่ายรูปแล้วก็ยังมีตู้ปลาวิเศษค่ะ ที่เราสามารถเหมือนเข้าไปอยู่ในตู้ปลาได้ด้วย มาถ่ายรูปที่นี่คือสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนมาตามกันเยอะๆนะคะคลิปนี้มาแค่นี้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ